plan เที่ยวเต็มเลยนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าแบบบอกมาแค่แม่ค้านะคะ ช่วยรีวิวกระเป๋าเป้สไตล์แบบ backpack นะคะ ตัวนี้เป็นหนังแกะแท้ทั้งใบเลยนี่รีวิวกันให้ลูกค้าชมกันชัดๆเลยนะ ตัวนี้เป็นคอลเลกชันใหม่แล้วก็สวยมากเลยไซส์อยู่ที่ 25 เซนหรือว่าประมาณ 11 นิ้วนะคะ นี่ตัวนี้ก็คือสามารถสะพายแบบขึ้นไหล่แบบนี้ก็ได้ แล้วก็สามารถสไตล์เป็นเป้หน้าเป้หลังได้หมดเลยนะสีสีพร้อมส่งเลยนะ เดี๋ยวแอนจะมารีวิวให้เห็นกันชัดๆก่อน เพราะว่าตัวนี้แอนใช้เป็นหนังแกะนะคะ แกะที่นิ่มและเบามากเลยบอกเลยว่าปังมากๆเลยลูกค้าแบบชอบในความนิ่มมากแล้วก็เนี่ยคือพับเก็บด้านข้างได้นะ แล้วสไตล์ของเขานะคะ ก็ออกเป็นสไตล์แบบทรงถุงขนมจีบให้แบบนี้เลยนะ เนี่ยด้านข้างก็คือใส่ของได้จุใส่ได้เยอะ แล้วลายตารางตรงทุกช่อง แล้วบอกเลยว่าเป็นหนังแกะแท้ทั้งใบไม่เคลือบและไม่ผสมหนังเทียมใดๆทั้งสิ้น ใช้กันได้ยาวๆเลยค่ะ นี่แม้กระทั่งด้านในนี่เราใช้หนังแกะตัวเดียวกับด้านนอกเลยนะ นี่ด้านในก็เช่นกันนะ ตัวนี้นะคะ เปิดปิดกระเป๋าเนี่ยเปิดปิดปิดล็อกแบบนี้ให้ได้เลยนะ มาพร้อมถุงโลโก้แบรนด์ของ Lovera เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่สะพายไปต่างประเทศบอกเลยว่าชิลมากลูกค้าแบบว่าไปเที่ยวยุโรปเนาะอยากได้แบบเป็นเป้หน้าเพื่อความปลอดภัยเนาะใส่ของจุใส่ของเยอะเนาะมีช่องซ่อนของให้ด้วยนะ ก็คือสามารถซ่อนใส่เป็นพาสปอร์ตอะไรก็ได้เนี่ยสะพายเป็นเป้สวยๆเก๋ๆแบบนี้ได้เลยแบบแล้วบางครั้งนะบางทีแบบว่ากลัวไม่สะดวกเนาะอยากจะรูดแค่ถือแบบนี้บางทีถ้ามันเป็นเป้เลยอ่ะมันไม่สามารถถือได้นะ แต่อันนี้คือมันเป็นถือแบบเนี้ยให้ได้เลยแล้วก็เนี่ยแบบนี้ได้เลยเนี่ยคือคล่องตัวมากนี่สามารถสะพายถือแบบ นี่คล่องตัวขนาดนี้แล้วก็ใส่ของได้จุเลยใส่เป็นนี่แอนตอนที่แอนไปเที่ยวอเมริกาแอนก็เอาไปใช้ด้วยนะ ลองย้อนดูรีวิวเก่าใน แอปได้เลยอ่ะตัวนี้นะคะ ก็สามารถจะใส่เป็นพวกถุงมือผ้าพันคอได้ใส่นี่เป็นพาสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ ใส่ของจุกจิกอะไรอย่างงี้ได้ ขวดน้ำร่มสั้นอันนี้ได้สบายมากเลยค่ะ บอกเลยว่าตัวนี้น้ำหนักเบามากอยู่ที่ประมาณ 250 กรัมแค่นั้นเอง เป็นหนังแกะที่นิ่มและเบามาก มีหมดสีสีนะคะ สีที่เราเห็นนี้จะเป็นสีคาราเมลนะคะ แล้วก็สีเทานูดบอกเลยว่านูดนุ่มแล้วก็ละมุนมาก adapt กับเสื้อผ้าได้ทั้งโทนอ่อนโทนเข้มบอกเลยว่า matching กับแจ็คเก็ตได้ตัวโปรดของลูกค้าได้สบายเลย สีดำนะคะ หรือว่าจะเป็นสีฟ้า match กับยีนก็ได้นะ หรือว่าเป็นแจ็คเก็ตสีโทนยีนสีฟ้าก็บอกเลยว่าสวยมากเป็นฟ้าอมเทานิดๆนะอ่ะสีสีพร้อมส่งเลยมาพร้อมโปรโมชั่นนี่บอกเลยว่าเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะ จากปกติ 3,880 บาท ลดเหลือเพียง 2,855 บาทเท่านั้นสำหรับหนังแกะแท้ทั้งใบแล้วใช้ปริมาณหนังเกือบ 1 แผ่นเกือบ 1 ผืนแบบนี้นะ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอน งานโลโก้แบรนด์ Lovera นะคะ สนใจกดสั่งได้เลยค่ะ